สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาอัปเดตกล้วยไม้ใหม่นะครับ ได้ของใหม่มา วันนี้ได้มาหลายอย่างเลยครับ แปรงสีฟันเผือกคุณผู้ชม กำลังแตกหน่อสวยเลยครับ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ เขาจะเรียกเผือก เป็นแปรงสีฟันเผือกครับ อันนี้ก็จะเป็น โนบิเล่ครับ โนบิเล่ป่า ต้นค่อนข้างยาวหน่อยนะ กำลังแตกหน่อครับคุณผู้ชมโอ้ หนัก กำลังแตกหน่อ อันนี้ลำนี้นะครับ จะออกดอกปีนี้เนาะ ลำอ้วนๆนี้นะครับ จะออกดอกปีนี้ อันนี้ก็จะออกดอกปีหน้า หน่อกำลังงามเลยครับ 180 บาทครับ โนบิเล่ อันนี้ก็จะเป็น สามปอยเผือกครับ อันนี้สามปอยเผือก ต้นสวยมากคุณผู้ชม ดอกเป็นสีขาวเลยนะครับ ดอกเอื้องสามปอย มีกลิ่นหอมครับ 250 บาทนะครับ ตัวนี้จะหายากหน่อยนะครับคุณผู้ชม สนใจอะไรก็โทรมานะครับ 0882721656 อันนี้คำป๊อกลาวคุณผู้ชม ดอกสีเหลืองสวยมาก เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นโชว์ให้ดูนะครับ ว่าดอกสวยขนาดไหน คำป๊อกลาวนี้น่าปลูกครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะ เขาก็จะปลูกใส่กระถางแบบนี้ครับ รองด้วยกาบมะพร้าว รากก็แตกงามดีคุณผู้ชม 180 บาทนะครับ เอาไปดูแลต่อได้เลยคุณผู้ชม พอลำเขาแก่ปุ๊บเขาก็จะทิ้งใบนะครับเนาะ ประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาเขาก็จะออกดอกแล้วครับ 180 บาทครับ ลำสมบูรณ์ดีคุณผู้ชม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หนวดพราหมณ์ครับ หนวดพราหมณ์ อันนี้เป็นหนวดพราหมณ์ธรรมดานะครับ สวยดีคุณผู้ชม หน่อดกมากครับ อันนี้เป็นหนวดพราหมณ์ป่าค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะครับ ดอกจะ ออกดกมากครับ หลายช่อ เป็นไม้กอเป็นกระจุกเลยคุณผู้ชม 180 บาทนะครับ ถ้าสนใจอันไหนก็โทรมาได้นะครับ สวยๆคุณผู้ชม รากกับใบยาวมาก เนี่ยครับ 180 บาท อันนี้เลี้ยงง่ายครับ ดอกสีชมพูเนาะ ดอกสีชมพูเป็นหลอดตั้งขึ้นตั้งขึ้นนะครับ สวยงามคุณผู้ชม ซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงครับ สวยเลย ไม่ต้องไป ซื้อไม้ป่าเลี้ยง โอ้โห ประคบประหงมกว่าจะสวยนี่คุณผู้ชม สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งไทยนะครับ อันนี้สายน้ำผึ้งไทย 180 บาทครับ สายยาวๆดอกก็จะออกสุดสายคุณผู้ชม 180 บาท 0882721656 โทรมานะครับ อยากได้อันไหนก็โทรมา สายน้ำผึ้งครับ หนวดพราหมณ์คำป๊อก อันนี้สามปอยเผือกนะครับ สามปอยหลวงเผือก นอบิเล่ นอบิเล่สวยคุณผู้ชม 180 บาท อันนี้แปรงสีฟันเผือกครับ แปรงสีฟันเผือกนี้จะแพงหน่อยนะครับ 280 บาทครับ แตกหลายหน่อเลยคุณผู้ชม กำลังงามเลยครับ 280 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็น สายหลวงฟิลิปปินส์คุณผู้ชม เป็นกระถางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาไปมัดกับต้นไม้ก็ได้คุณผู้ชม มัดประกบกับต้นไม้เลย ไม่ต้องแกะกระถางออกนะครับ สายหลวงฟิลิปปินส์นี่250นะครับ มีหลายสายนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะนั่งปลูกให้ดู สายหลวงฟิลิปปินส์นะครับ ดอกสีม่วงครับ สวยมาก มีกลิ่นหอมนะครับ สายตัวนี้ เป็นที่นิยมเลี้ยงนะครับเนาะ250 บาทครับ ถ้าสนใจก็โทรมานะครับ 0882721656 ครับ หนึ่งกระถางก็มีหลายลำอยู่นะคุณผู้ชม 3-4 ลำครับ เอาไปซ้อนกระถางใหม่ เดี๋ยวเขาก็ สายยาวขึ้นอีกเยอะเลยครับ พวกนี้มันจะ เลี้ยงง่ายนะคุณผู้ชม แล้วก็ให้ดอกสวยมีกลิ่นหอมนะครับ 250 บาทนะครับ สายหลวงฟิลิปปินส์ เดี๋ยวผมจะนั่งปลูกให้ดูนะ เป็นตัวอย่าง เผื่อลูกค้าเกิด แรงบันดาลใจขอตั้งขากล้องแป๊บนะครับ เผื่อลูกค้าเกิดแรงบันดาลใจ ซื้อเอาไปปลูกแล้วก็เอาทำตามเลยนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกครับเป็นอะไรก็ไม่รู้ฝนไม่ตก นี่คุณผู้ชมหลายหน่อนะ เนี่ยพวกนี้เราเอาไปขยายต่อได้นะครับมันจะเป็นถ้ามันสายยาวขึ้นมันก็จะมีตะเกียงออก ตรงปลายนี้นะครับ เราสามารถเอาไปขยายต่อเป็นกอใหม่ได้เลย หรือถ้าเราจะซื้อ2กอเอาไปประกบกัน แบบนี้ก็สวยคุณผู้ชมสายหลวงฟิลิปปินส์ดอกสวยนะครับดอกใหญ่ นี่อันนี้2กระถาง เอาปลูกประกบกันแบบนี้สายยาวก็จะยาวประมาณสัก1ฟุตนะครับ1ฟุตไม้บรรทัดแหละเดี๋ยวก็จะยาวต่ออีกคุณผู้ชมเพราะว่า ตอนนี้เพิ่ง มิถุนาเนาะมันจะต้องได้ยาวอีกกว่านี้ครับ เราก็เอาไปบำรุงต่อได้เลยใส่ปุ๋ยรดน้ำดูแลแขวนในที่อากาศปลอดโปร่งนะครับเดี๋ยวมันก็สวยขึ้น เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูอันหนึ่งนะ ปลูกกระถางนี้แล้วกันเนาะแกะลวดออกหน่อยนะครับลวดที่แขวนเนี่ย250 บาทนะครับสนใจก็โทรมาได้นะครับ 0882721656 ครับ สายหลวงฟิลิปปินส์ครับ แปรงสีฟันเผือก สามปอยเผือก มีหลายอย่างนะครับวันนี้นะครับ ก็เอาใส่กระถางเบอร์เดิมนะครับไซส์เดิมไซส์นี้เป็นไซส์ที่เหมาะมาก กาบมะพร้าวใส่เป็นแบบนี้นะครับเนาะ จะแช่น้ำก็ได้หรือไม่แช่น้ำก็ได้ยัดใส่เข้าไปครับ ให้มันเป็นรูตรงกลางคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็เอากล้วยไม้ใส่แบบนี้เลยครับ ไม่ต้องแกะกระถางออกเนาะ เนี่ยครับ ซ้อนแบบนี้เลยมันจะหนีบแบบพอดีอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยครับ จะหนีบแบบพอดีเลย มันก็จะแน่นของมันเอง เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ลวดโทรศัพท์มัดนิดนึงเขาจะได้แบบว่า ไม่หลุดนะ ใส่ลวดโทรศัพท์ลงไป เดี๋ยวรากเขาก็พันกระถางเองคุณผู้ชมไม่ต้องใส่เครื่องปลูกเยอะนะครับ มันจะทำให้รากเน่าได้นะ ใส่แบบห่างๆแบบนี้ครับเดี๋ยวรากเขาก็จะได้ สัมผัสอากาศแล้วก็จะเกาะเองทั่วขอนคุณผู้ชม นี่ เสร็จแล้วเราก็มัดข้างหลังปิด ใช้เชือกฟางก็ได้นะครับ มัดให้แน่นเลยคุณผู้ชม นี่แค่นี้เองแล้วก็ใส่ลวดครับ ใส่ลวด แขวนอย่างนี้เลยครับ หน้าคุณผู้ชมได้แล้ว ก็แบบนี้ครับ ทำแบบนี้ห้อยไว้หลายๆกระถางเนาะคุณผู้ชม ออกดอกมาทีนี้อลังการเลยครับ ออกดอกมาทีนี้อลังการเลย อายเลสก็ยังมีอยู่นะครับ 180 บาท สนใจก็โทรมาได้นะครับ 0882721656 นี่คุณผู้ชม เอาห้อยไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวรากเขาก็พันไปเอง เนี่ยครับ 250 บาทนะค่าส่งยังไม่รวมนะครับ เดี๋ยวสายเขาก็จะย้อยห้อยลงไปเอง อาจจะใส่ปุ๋ยละลายช้าให้สัก ปุ๋ยละลายช้าใส่ให้เขาสักน้อย เพราะว่าพวกนี้มันเป็นไม้แบบว่าติดแล้วคุณผู้ชม รากกำลังเขียวกำลังงามเลยครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่เป็นตะกร้อแบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะใส่เป็นถุงผ้าก็ได้ถุงเก่า ปักลงไปแบบนี้เลยคุณผู้ชม แค่นี้ครับ แขวนได้เลย เดี๋ยวก็งามขึ้นเรื่อยๆ แล้วสายก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปีหน้าก็จะอลังการขึ้นกว่าเดิม แนะนำใส่เป็นกระถางไม้นะคุณผู้ชม มันจะสวยกว่าเนาะ แตกหน่อไวอยู่นะครับ 250 บาทนะครับ กระถางละ 250 บาท ลูกค้าไปปลูกเองนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ 0882721656 คุณผู้ชมไม้สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ หนวดพราหมณ์ก็งามๆคุณผู้ชม งามมากหนวดพราหมณ์ 180 บาทครับ โอเคนะครับ สนใจอะไรก็โทรมานะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อายเล่สวยมาก